ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเอกในการฟ้อนดาบ สิบสอง เล่มนะครับ ท่านกำลังชมการแสดง เด็กๆหรือลูกหลานของท่าน ซึ่งมาจากหลากหลายสถาบันนะครับแล้วก็ได้รวมตัวกันมาเพื่อแสดงในงาน แอลม่วนกาดเมืองบ้านโบราณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านที่มาในขณะนี้ทุกท่านทุกคนครับเรายังมีอาหารการกินครับตำซุ้มอาหารอย่างเช่นผัดไทยกุ้งสดก็มีส้มตำก็มีไก่ย่างหมูปิ้งอะไรอย่างต่างๆแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆเนาะเอาไว้ต้อนรับท่านอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่ามานั่งที่โต๊ะแล้วก็สั่งเครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็ดูการแสดงไปได้เลยนะครับ และต่อไปรายการบนเวทีต่อไปรายการที่สี่ท่านจะได้พบกับการแสดงความสามารถที่ชื่อว่า นาฏยะลีลาล้านนาซึ่งผู้แสดงจะมีด้วยกันคือน้องยกน้องแตงกวาน้องโอปอน้องแพนเค้กและก็น้องพอดนะครับห้าคนด้วยกันขอเชิญรับชมการฟ้อนรำที่ชื่อว่านาฏยะลีลาล้านนาครับ
Actually, Treasure, if you want to.
ดอกไม้ เบ่งบานหลายสี ดอกสารพี จงมี กับสกุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อนดอกบัวระหง เอื้องพึ่งเอื้องสะ บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวระวง กาลงจางนา จางแดงตายเฮินเอื้องเงินดอกเป่า ตะเคียนดู เอื้องแสน เอื้องสา พึ่งปู บินสอดไป มา สอดไฟ มาลา แหวกม่านใส่ ยอ จันเอ๋ยจันนวลแจ่มฟ้า เดือนดาราพรางพราว ค่ำคืนนี้มีแสงดาว หมู่เฮา มาลงสะเปา ลอยเอ่ยลอยลงเหือสำเภา ตำนานมาเก่าเหมือนมา ป่าเวณีลงสะเปาลงคงคา สืบกันมา โบราณนานเนา คือตำนานลงสะเปา ลำปาง จุดพังประทีปสว่างใส สะเปาน้อยลอยลงไป นำพาทุกโศกโรคภัยเป็นดวงใจสวัสดี จันเอ๋ยจันงามอารามตา ทรงกลดารารัศมี หิมฝั่งน้ำวังนาที หมู่เฮานี้ล้วนมีไมตรีจื่นบาน คือตำนานลงสะเปา ลำปาง จุดพังประทีปสว่างใส สะเปาน้อยลอยลงไป นำพาทุกโศกโรคภัยเป็นตุงใจสวัสดี จันเอ๋ยจันงามอารามตา ทรงกล ดารารัศมี หิมฟังน้ำวังนาที หมู่เฮานี้ล้วนมีไมตรีชื่นบาน
ครับขอเสียงปรบมือให้กับการฟ้อนรำนาฏยลีลาล้านนาซึ่งแสดงโดยน้องน้องหยก น้องแตงกวาน้องโอปอน้องแพนเค้กและก็น้องพอดนะครับ ทั้งหมดมีอยู่หกคนด้วยกันครับอ่อนช้อยและสวยงามมากนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านที่เข้าสู่เรือนโบราณ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีในวันนี้ทุกท่านทุกคนในงานที่ชื่อว่าแอวม่วนกาดเมืองนะครับซึ่ง บริเวณงานของเราก็มีอาหารการกินหลายร้านอยู่เช่นผัดไทยกุ้งสด ส้มตำ ตำไทยตำลาวนะครับ แล้วก็ ไก่ย่างหมูย่างมีข้าวเหนียวมีนะครับเขาเรียกว่านั่งทานได้ที่ ซุ้มอาหารหรือโต๊ะอาหารใกล้ๆหรือว่าจะมานั่งที่โต๊ะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆช้างนะได้เลยนะครับ